เปิดเรื่องราวมานั้นจะมีกลุ่มหนึ่งที่อยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในโลกของ Minecraft ซึ่งผมขอตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่ากลุ่มมาลั่วซึ่งพวกเขานั้นก็เดินสำรวจไปเรื่อยจนกระทั่งเจอสถานที่หนึ่งที่เป็นกองทรายที่มันดูแปลกมากๆทำให้พวกเขารู้สึกว่าสถานที่นี้มันเหมาะเป็นที่ตั้งของพวกเขาเป็นอย่างมากพวกเขาก็เลยตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่าโซนสถานที่กังๆพอพวกเขานั้นมีสถานที่อยู่แล้วพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไปตัดไม้ทำลายป่าฆ่าสัตว์หรือว่าจะเป็นการขุดเหมืองทำลายทรัพยากรโลกซึ่งกลุ่มนี้โคตรชั่วเลยพอพวกเขาทำหน้าที่ของตัวเองกันเสร็จแล้วก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าปาล์มอยู่ดีๆเขาเดินมาหาและหลังจากนั้นก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรของดีไหนไหนแลกกับอะไรแลกกับอะไร
อยากได้เปล่า นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่เห็นเห็นคนนี้ปะ
เฮ้ย หูนี่มันอะไรเนี่ย
เห็นปะเห็นปะ
มันคืออะไรอะ
มันเป็นสิ่งนั้นไง
สิ่งนั้นสิ่งไหนอะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาถืออยู่นั้นมันคืออะไรแต่ด้วยความที่ผมสงสัยผมอยากได้มากๆก็เลยขอเขาแบบสุดชีวิตสุดท้ายเขาก็ให้ผมมาซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของดีน่าดูก็เลยขอเก็บไว้ในตัวก่อนละกันนะหลังจากนั้นผมก็ลงไปที่เหมืองเพื่อที่จะหาทรัพยากรเพิ่มเติมแต่ว่าในสถานที่แห่งนี้ monster มันเยอะมากๆผมก็เลยต้องสู้กับพวกมันจนสู้ไปสู้มารู้ตัวอีกทีเลือดเหลือหนึ่งซะงั้นผมพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดสุดชีวิตเปิดมาวันแรกก็เกือบตายแล้วไง skill skill วิ่งเกือบตายพอผมขึ้นมาข้างบนได้นั้นก็ปรากฏว่าเจอซอมบี้ประหลาดตัวหนึ่งที่อยู่ดีเขาก็จะเข้ามาฆ่าผมแต่ว่าสุดท้ายพอคุยไปคุยมาก็ทำให้รู้เลยว่าเอ้ยซอมบี้คนนี้เป็นคนดีนี่หว่าผมพยายามจะลองถามเขาว่าเขานั้นมาจากไหนเป็นซอมบี้แบบใดแต่เขานั้นก็ไม่ค่อยตอบอะไรสักเท่าไหร่จนกระทั่งผมได้รู้ว่าซอมบี้ตัวนี้มีชื่อว่าบอสทำให้ผมรู้เลยว่าเอ้ยนี่มันซอมบี้ขี้หลงนี่หว่าผมเห็นว่าเขานั้นเป็นมิตรก็เลยพาเขาเข้าร่วมกลุ่มมาด้วยเลยละกันนะระหว่างที่ผมนั้นกำลังเดินสำรวจอยู่อยู่ดีๆก็เจอชายคนหนึ่งที่เขาดูเหมือนเป็นคนจรจัดอย่างกับคน homeless เนี่ยซึ่งชายคนนี้เขามีชื่อว่าอะตอมมี่เขานั้นเป็นบุคคลที่ยากจนมากๆซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาในโลกแห่งนี้ได้ไงผมพยายามที่จะคุยกับเขาและทำความรู้จักแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็สนิทกันมากขึ้นทำให้ผมนั้นได้เพื่อนใหม่มาสองคนนั่นก็คือเจ้าซอมบี้แล้วก็คนจรจัดที่ไหนก็ไม่รู้ผมอธิบายให้เขาฟังว่าตอนนี้นะผมรู้สึกหิวมากๆผมก็เลยให้สองคนนี้ไปหาอาหารแทนผมให้หน่อยแล้วเขาก็พยายามจะหาให้ด้วยแบบของวิธีของพวกเขาอะนะเอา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 ดิ ไปหาไม่ไปหาไม่เจ้าทาสของข้าไปไอ้ซอมบี้ไปไปชิวๆแล้วเหลือหนึ่งหัวใจอะมาประมาณสิบยี่สิบนาทีแล้วอะไม่มีอาหารเลย อันนี้พูดจริงนะเนี่ยอ้าวอยู่ดีๆก็มีคนหนึ่งเดินมาหาผมซึ่งคนนั้นมีชื่อว่าคุณโอเขานั้นเป็นคนที่ใจดีมากๆแล้วเขาก็เอา sweet berry มาให้ผมทำให้ผมนั้นรอดตายไปได้อีกหนึ่งวันโอ้โหไอสองคนเมื่อกี้แทบไม่ช่วยอะไรผมเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ามีสมองหรือเปล่าแต่ระหว่างที่พวกเรากำลังคุยกันอยู่นั้นก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
แล้วก็ฆ่าผมด้วย
โอเคไหมทำไมอ่ะ
ฆ่าเลย
ไม่ได้นี่คือ SMP เราจะฆ่ากันเองทำไม ไม่ ไม่คุณโอ คุณโอ อะตอมฆ่าคุณโอทำไมเหตุการณ์นี้ทำให้ผมช็อกมากๆเพราะผมเห็นนั้นเต็มสองคาตาเลยว่าไออะตอมมันฆ่าคุณโอต่อหน้าผมทำให้ผมนั้นรู้สึกโกรธจัดๆซึ่งคดีนี้ผมขอตั้งชื่อว่าคดีอะตอมฆ่าคุณโอในปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดพอเราคุยไปคุยมาอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้แล้วอะอยากทำตัวแปลกเข้าใจไหมถ้าอยู่สังอยากอยู่สังคม MaX SMP อะเราต้องเป็นพวกเดียวกันดิเข้าใจไหม
ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่เข้าใจครับพี่
ร้องเพลงเฟดดี้ให้ฟังหน่อยร้องเพลงเฟดดี้เดี๋ยวนี้
เฮ้อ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 
โอเคผ่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaX TNP ตั้งแต่ที่เขาทำสิ่งนั้นได้ทำให้ผมรู้เลยว่าสำเนาถูกต้องเพราะฉะนั้นคนนี้นี่แหละน้องใหม่ของเราใน
ฮะ
SMP นี้แล้วจู่ๆเพื่อนผมมันก็โชว์ฉลาดกันเฉยเลยอ่ะเอา furnace ไว้บนหีบเนี่ยนะและหีบจะเปิดยังไงอ่ะหลังจากนั้นเพื่อนผมที่ชื่อว่าน็อตอยู่ดีๆก็ส่งนกพิราบขาวมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะเว้นวรรคผ่านไลฟ์สดโดยตรงเลยซึ่งถ้าคุณอยากรู้ว่าน็อตคือใครแล้วก็เดี๋ยวเราได้รู้กันลองเดินไปดูหลังภูเขาจุดเกิดหน่อยทำไมอะน็อตเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยน็อตน็อตน็อตส่งสัญญาณผ่านแชทตรงนั้นอะเราไปสำรวจกันไหมสำรวจสามคน
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรถึง อ๋อ เอาเอาไปดิ
ไปไหม และหลังจากนั้นพวกเราก็เตรียมของที่จะออกเดินทางกันเพื่อที่จะไปสำรวจหลังภูเขานั้นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นซึ่งผมบอกเลยว่ามันโคตรน่ากลัว ล้อเล่นผมแค่ขี้โม้ซึ่งผมเห็นว่าบอสที่เป็นซอมบี้นั้นไม่ยอมถอดหมวกสักรอบเลยผมอยากให้เขาเป็นซอมบี้อันดับหนึ่งของโลกนี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็เลยจากวันนี้แกจะเป็นซอมบี้ที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นนายต้องฝึกจากการทนแดดให้ได้เพราะฉะนั้นถอดหมวกเดี๋ยวนี้ถอดหมวกเลยบอกให้ถอดหมวกทองถอด
ไม่อยากทำไม่ได้ผิด
นายต้องฝึก นายต้องสู้กับแสงอาทิตย์และนายจะกลายเป็นเทพแห่งเงาหลังจากนั้นพวกเราก็ออกเดินทางเพื่อที่จะข้ามไปดูว่าหลังภูเขานั้นมันมีอะไรและระหว่างที่พวกเรากำลังสำรวจกันนั้นผมนั้นก็ได้เจอเขาแล้วนั่นก็คือเพื่อนผมเองไอ้น็อตไอ้หัวแดงคนนี้นี่แหละเขาเบียวสีแดงอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขานั้นพาพวกเรานั้นมาหลังภูเขาเพราะว่าเขานั้นได้สร้างถิ่นฐานใหม่ของเขาเป็นของตัวเองหลังจากนี้ก็จะเป็นที่อยู่ใหม่ของพวกเรานั่นก็คือบ้านไอ้น็อตผมมีแผนเก่าว่าจะยึดอยู่ในสักวันตอนนี้มันก็เป็นเวลากลางคืนแล้วทุกคนก็เลยตั้งใจสร้างบ้านกันอย่างสุดความสามารถเอ่อตั้งใจกันสร้างกันสุดๆไปเลยแหละมามามา
ไม่ ไม่
ใช่
อุ้ย
เอ้ยอันนี้คมอันนี้คม
เป็นไงเฮ้ยอย่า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 ตั้งบ้านเหรอน็อตหรือว่าไงอันนี้จะเป็นฐานของพวกเราชื่ออะไรดีน็อตเบนเบิร์กไหมน็อตเบนเบิร์ก
โคตรสวยอ่ะ
ฮะ
<laughs> เพื่อนผมปาล์มพ่อค้ายาเอ้ยไม่ใช่ปาล์มนักผจญภัยอันดับหนึ่งของกิลเราเขานั้นได้ไปสำรวจที่ Nether มาและเขานั้นได้ของมาเยอะมากๆหลังจากที่ผมคุยกับพวกเขาเสร็จปุ๊บผมจึงตัดสินใจว่าเรานั้นจะประชุมกันในเวลาสองทุ่มของวันนี้ณสถานที่โซนพื้นที่กลางๆตอนมาช่วงเวลาที่พวกเรานั้นกำลังประชุมกันอยู่นั้นผมก็ได้เล่าเรื่องให้เพื่อนฟังว่าแต่ละคนนั้นไปเจออะไรกันมาบ้างและผมนั้นก็อธิบายให้พวกเขาฟังจึงได้ข้อสรุปมาว่าต่อไปนี้สถานที่พื้นที่กลางๆนั้นจะกลายเป็นพื้นที่มีไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเรานั้นจะย้ายไปอยู่ที่บ้านของไอ้น็อตแทนซึ่งในการประชุมครั้งนี้ผมโคตรอยากจะให้เพื่อนๆไปช่วยกันสร้างบ้านของไอ้น็อตให้มันเสร็จเสร็จสักทีเราจะได้มีที่อยู่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งกับเขาสักทีอะเลิกเป็นคนป่ากันได้แล้วเพื่อนเอ๋ยหลังจากจบการประชุมเพื่อนผมคิวอยู่ดีๆเขาก็อยากจะเข้าตู้โทรศัพท์เฉยเลยอะสงสัยเขาน่าจะกำลังเปลี่ยนเสื้ออยู่เพื่อที่จะได้แปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนระหว่างที่ผมกำลังมึนๆอยู่อยู่ดีๆปาก็ชวนผมมาคุยเรื่องธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าเขาอยากได้ภูเขาทั้งลูกนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเอาไปทำอะไรแต่เขาบอกว่ามันเป็นความลับแห่งธุรกิจสีเทาซึ่งผมเห็นอย่างนั้นก็เอิม อนาคตคงไม่มีอะไรหรอกมั้งผมเบื่อที่จะเจอเพื่อนแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปเป็นหมาป่าเดียวดายเพื่อที่จะอยู่คนเดียวแต่ปรากฏว่าระหว่างทางนั้นผมก็เจอไอ้เจ้านี่เฉยเลยอ่ะไอ้ซอมบี้บ้านนี่อีกแล้วพอผมคุยกับบอสได้สักพักทำให้ผมรู้เลยว่าเจ้านี่มันกำลังตามหาแร่อยู่ซึ่งผมนั้นก็ต้องการที่จะฟาร์มแร่เหมือนกันก็เลยชวนเขาที่จะลงเหมืองไปด้วยกันไหมแต่ปรากฏว่าซอมบี้ตัวนี้เขากำลังเบียวอะไรของเขาก็ไม่รู้ก็เลยเออผมก็เลยปล่อยเขาและหลังจากนั้นก็มี donate ที่ผมนั้นไม่คาดคิดเกิดขึ้น เอาเป็นว่าอุ้ยขอบคุณสำหรับ donate ครับผมงานงานไปแล้วโชคดี
ฮิวไอ้นี่หน่อยมันบิดบ่อย
มันบิดบ่อยไม่ได้ครับไม่ได้ที่ SMP ทุกคนต้องเท่าเทียมมันมันรับคนได้เยอะมากไม่ได้ขอบคุณสำหรับ donate ครับ
ให้หนึ่งร้อยคิวให้หน่อยเถอะอูวู
เฮ้ยเอ้ยไม่ไม่แม่แม่อย่าแพ้เสียงในหัวอย่าแพ้เสียงในหัวไม่ไม่หนึ่งร้อยบาทเอ้ยเฮ้ยชื่ออะไรนะเออบอสใช่ไหมหลังจากนั้นผมก็เกิดอาการเป็นโรคแพ้เสียงในหัวทำให้ผมนั้นตัดสินใจที่จะหาวิธีกำจัดบอสแบบไม่มีใครรู้ผมจึงตัดสินใจพยายามจะหาจังหวะในการลอบสังหารบอสแต่ว่าบอสนั้นขุดเหมืองนานมากจนผมนั้นต้องหาอย่างอื่นทำระหว่างรออยู่ดีๆอะตอมผมมาจากไหนก็ไม่รู้ผมก็เลยคุยกับเขาเล่นและหลังจากนั้นบอสก็จะพยายามเหมือนจะทำร้ายผมแบบไม่มีเหตุผลเฉยเลยอ่ะผมก็เลยใช้โอกาสนี้ที่จะหาเรื่องเขาเพื่อที่จะได้มีเหตุผลในการฆ่าเขามากขึ้น
เอาว่ะเอาว่ะเอา
หนึ่งหนึ่งบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอาต่อยกันว่า
พี่ไม่กล้าครับไม่กล้าครับ
ตัวตัวปะล่ะตัวตัวปะล่ะไม่ไหวแล้วสู้ไหมโอนโอยมาหลายรอบแล้วเมื่อกี้ก็ยิงไอ้ก่อนหน้านี้เพิ่งเข้ามาก็ก็แอบฆ่าอยู่โลกนี้ดีๆไม่เป็นหรอฮะถาม
พี่
ว้าเรียบร้อยเรียบร้อย
ถาม ถามอยากอยู่โลกนี้แบบสงบสุขไหม <laughs> อยากอยู่โลกนี้แบบสงบสุขไหมผมพยายามที่จะล่อซื้อเหยื่อของผมไปเรื่อยๆเล่นกับเหยื่อผมพยายามที่จะชวนเขาคุยเล่นๆจนกระทั่งมีซอมบี้จิ๋วตัวหนึ่งมาทำร้ายเขาผมก็เลยแกล้งจะทำเป็นช่วยเขาแต่จริงๆแล้วผมตั้งใจจะตีเขาต่างหากไอ้บอสระวังไอ้บอสระวังระวังระวัง
เกิดอะไรขึ้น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 
ระวัง ระวังระวังไอ้บอสไอ้บอสหนีไปไอ้บอสหนีไปไอ้บอสระวังไอ้บอสระวังทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็น manhunt ใน MaX SMP ผมพยายามที่จะไล่ฆ่าบอสไปเรื่อยๆจนกระทั่งบอสนั้นวิ่งไปถึงบ้านของไอ้น็อตทำให้ผมนั้นไม่มีทางเลือกก็เลยต้องตัดสินใจที่จะตีเนียนต่อไปขอโทษเดี๋ยวดี
โอ้
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษ
มันเป็นเหี้ย
อ่านแล้ว
ขอโทษครับ
อะไรกันสองตัวเนี่ย
เอาของมาครึ่งตัว
ขอโทษ
เอาของครึ่งตัว
ขอโทษ
ไอ้ตอตอมดีลกันเปล่าฆ่าบอสได้เดี๋ยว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 ให้ยี่สิบเอาเปล่า หลังหลังไม่หลังไม่เอาวะเอาวะเอาวะอันนี้ให้จริงอันนี้ให้จริงยี่สิบยี่สิบ
โอ้ นี่โอ้
ไอ้บอสว่ามีเรื่องอยากคุยด้วยมาคุยหน่อยไอ้บอส เราเพื่อนกัน เราเพื่อนกันขอตั้งชื่อเหตุการณ์นี้ว่าเด็กเกียร์สองตัวลุมซอมบี้ตัวเดียวทำให้ในเหตุการณ์นี้บอสต้องเอาชีวิตรอดจากผมและอะตอมเร็วบอสมันมีทางเลือกนายแค่ต้องใช้สมองในการคิด บอสคิดดีๆใจฉันฆ่าไหมใจฉันฆ่าไหม
บอสบอสได้เท่าไหร่นะ ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดบอสเกิดถ้าเกิดบอสโดนแม็กฆ่าบอสได้เท่าไหร่นะ
บอสบอสได้ยี่สิบอุ้ย
บอสได้ยี่สิบบอสเอาว่ายี่สิบอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ยี่สิบไปได้
คน
อุ้ยสวยสวยสวยไอ้บอสมันแผนสูงคนดูไอ้บอสมันแผนสูงมันมันเกือบฆ่าผมได้เร็วบอสเอาดีๆจะให้ตอมฆ่าหรือจะให้ฉันฆ่าไอ้บอสมาดิไอ้บอสมาดิ เรียบร้อย และในที่สุดภารกิจของผมก็ทำสำเร็จผมนั้นได้ฆ่าเพื่อนของผมลงไปแล้วระหว่างที่ผมนั้นกำลังดูของที่ได้จากศพของเพื่อนผมทันใดนั้นไอ้เจ้าซอมบี้นั่นมันก็กลับมาเฉยเลยแต่ว่าเขาไม่ได้กลับมาแค่มาเก็บของขอโทษงั้นงั้นเดี๋ยวหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยี่สิบหอกใช่ปะ
ไม่ได้ อ่าได้ได้ได้
โอ้ยโยโยโยฆ่าฉันฉันไม่ให้นะโอ้ โอ้ยโอ้เอาแล้วเอาแล้วเปิดศึกแล้วไงบอสอ่าได้นะไม่เล่นอย่างนี้ทำให้ผมนั้นรู้สึกแค้นไอ้บอสเป็นอย่างมากผมก็เลยตัดสินใจกะว่าจะไปล้างแค้นแต่สุดท้ายพอผมได้ไปคุยกับเขาพวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะสงบศึกกันและผมก็บอกเขาว่าใครเป็นคนจ้างผมให้ไปฆ่าเขาอ่ะเดี๋ยวบอกให้ว่าใครเป็นคนจ้าง
ใครเดี๋ยวจ้างอะไร เดี๋ยว
<laughs> เจ้ายังไม่รู้อ่าฟัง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 นะอ่าฟังเต็มหูนะอ่ะต่ออ่ะต่อห้ามได้ยินนะโอเคไหมอ่ะต่อห้ามได้ยินนะ
กี่บาท
ห้ามได้ยินห้ามได้ยิน สกายสกาย
กี่บาทมาเดินกี่บาทกี่บาท
ร้อยหนึ่ง
ก็
ไอชีวิตเรามีค่าร้อยเดียวเหรอวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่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 อนาคตกายอาจจะมาเล่นด้วยกายอาจจะมาเล่นด้วยหลังจากนั้นพวกเราก็คืนดีกันและพวกผมก็ตัดสินใจที่จะตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่าเพื่อนซีตลอดไป โอเค
อ่าจับมือจับมือจับมือกันสามคนนะ
งั้นเราจะเป็นสามเพื่อนซีตลอดไป
เอ
ไปหนึ่งสองสามเอ
๊ เอ
โอเคอันดับที่หนึ่งมีใครสนใจลงเหมืองด้วยกันไหมพวกเราตัดสินใจที่จะลงเหมืองไปด้วยกันและมีคุณโอเป็นคนที่พาพวกเราไปหาเหมืองด้วยเพราะว่าคุณโอก่อนหน้านี้เขาไปสำรวจมาและเขาบอกว่าเจอแหล่งฟาร์มเหมืองดีๆด้วยทำให้พวกเราทั้งสามที่ได้ยินแล้วรู้สึกหูผึ่งแบบแผ่วพราวเลยระหว่างเดินทางพวกเราก็นั่งฟาร์มหาข้าวกินและหลังจากนั้นคุณโอก็ขอตัวไปก่อนเพราะว่าเขานั้นมีบางอย่างที่เขาต้องไปทำต่อซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรกันแน่แต่ว่าระหว่างที่เราเดินไปเดินมาทันใดนั้นเราก็เจอสมบัติล้ำค่าแห่งการลงเหมือง
๊ อุ้ยกูว่ากูว่าตรงนี้แหละกูว่าตรงนี้แหละที่คุณโอพูดอ่ะ
ว้าว เฮ้ย ไปไป อะไรอะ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 
อะไรของมึง
อะไรของมันวะ
อะไร
ถ้าอยากรู้เรื่องราวต่อไปติดตามได้ที่ MaX SMP แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมที่รับชมจนถึงตอนนี้และก็ขณะนี้ที่ผมกำลังตัดคลิปอยู่นั้นใกล้จะแสน sub แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับแสน sub ล่วงหน้ามากๆเลยนะครับผมผมดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณ หนึ่งร้อยสิบสอง ยู เอฟ เค สำหรับ donate ในไลฟ์ของ MaX SMP มากๆเลยนะครับผมผมรู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ตอนนั้นคุณ donate มาให้ทำให้ผมนั้นมีไฟที่จะทำ Minecraft SMP ต่อมากๆเลยนะครับผมขอบคุณที่ตอนนั้น donate ให้ผมมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนจนถึงตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับอย่าลืมติดตาม MaX SMP ด้วยนะ